คลิปนี้เรามาดูกรณีที่ต้นกำลังแตกใบอ่อน ใบกำลังจะกางเพสลาด แต่ว่าเราก็ได้ลูกมาในระยะที่กำลังจะเรียกว่าปั้นทรงลูกเลย อันนี้สิ่งที่เกิดตามมาคือว่ามันจะทำให้เกิดการแย่งอาหารระหว่างลูกกับใบอ่อน โดยเฉพาะใบอ่อนระยะนี้นะครับ วิธีการที่เราจะทำให้ทุเรียนของเรานะครับ ปั้นทรงขยายทรงมันมีหลักการอยู่ว่า เราจะต้องทำให้ใบเขาแก่เร็วเอาละเดี๋ยวเราพามาดูกันว่ากรณีนี้เราช่วยให้ใบที่กำลังขยายขนาดเนี่ยเป็นเพสลาดได้เร็วยังไงบ้างนะครับ ตัวช่วยตัวแรกนะครับก็เป็นนูตาแพนสิบสามเสมอ อันนี้จะช่วยขยายขนาดใบทำให้ใบเพสลาดเร็วขึ้น ช่วยขยายขนาดผล ลดการหลุดร่วง ใบยังมีสีเขียวอ่อน ยังไม่เขียวเข้มนะครับ ก็แนะนำเพิ่มอีกตัวหนึ่งนูต้าแม็กสปาร์คอันนี้ทำให้ใบเขียวเข้มสังเคราะห์แสงสหารดีขึ้นทำให้ผลไม้สุกและมีสีสม่ำเสมอ สิบสาม เสมอเนี่ยมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเสมอกันเลย สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนแม็กสปาร์ค อันนี้เราจะได้แมกนีเซียมมาถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้กำมะถันนะครับ ซึ่งช่วยในการเข้าสีนะครับ เพราะว่าเมไทโอนีนเนี่ยมันมีกำมะถันเป็นองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ไนโตรเจนกับกำมะถัน แล้วก็ฟอสฟอรัสมาเป็นการช่วยสร้างกลุ่มฮอร์โมนในการเข้าสี อันนี้เป็นสูตรเพิ่มสารปรับสภาพน้ำ ก็คือเป็นผงฟู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวว่าแมกนีเซียมมันจะไปตกตะกอนกับตัวฟอสฟอรัสนะครับ เพราะฟอสฟอรัสที่สูงกัน สิบสามเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยที่เป็นแคลเซียมแมกนีเซียมเหลวเนี่ยอาจจะตกตะกอนได้ แต่เราใช้ตัวผงฟูอันนี้เข้าไปไม่ตกตะกอนแน่นอนครับ อีกตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้ต้นสามารถจะดูดซับธาตุอาหารแล้วก็เปิดปากใบสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น ก็คือตัวมอเตอร์เวย์ ตัวนี้นอกจากมีตัวคาร์โบไฮเดรตโมเลกุลเดี่ยวมีอะมิโนเนี่ยก็ยังมีโพแทสเซียมกับมีไนโตรเจนเข้ามาช่วยนะครับเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราจะได้ใบที่เขียวเร็วมากขึ้นนะครับ เอาไว้เรามาติดตามผลกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง